ทะเลสาบที่กว้างใหญ่ อยู่ๆก็หายไปอย่างลึกลับ นี่เป็นอีกเหตุการณ์สุดลี้ลับที่เกิดขึ้นที่ประเทศชิลี ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันเจ็ด เกิดเหตุการณ์สุดแปลกประหลาด เมื่อน้ำทะเลสาบขนาดใหญ่ในปาตาโกเนียได้อันตรธานหายอย่างไร้ร่องรอย ทิ้งไว้เพียงหลุมลึกขนาด สามสิบ เมตร รวมทั้งซากน้ำแข็งและดินแห้งๆ และมันจะไม่น่าแปลกใจเลย ถ้าเป็นเพียงแค่ทะเลสาบเล็กๆ แต่นี่มันเป็นทะเลสาบที่กว้างขนาด ห้า ไมล์ แม้ว่าเหตุการณ์แปลกประหลาดนี้จะเกิดขึ้นกว่า สิบ ปี แต่ก็ยังไม่มีใครสามารถหาคำตอบได้ ว่าน้ำพวกนั้นได้หายไปไหน และหายไปได้อย่างไร มีเพียงสมมติฐานเดิมๆ จากกลุ่มผู้ชื่นชอบ ยู เอฟ โอ ว่ามันน่าจะถูกยานต่างดาวลักลอบสูบหายไป ทะเลสาบนี้ตั้งอยู่ในปาตาโกเนีย ประเทศชิลี ครั้งสุดท้ายที่นักธรณีวิทยาเห็นมัน ก็คือในช่วงเดือนมีนาคม ปี สองพันเจ็ด แล้วก็ไม่พบว่ามีอะไรผิดปกติ หรือจะพบว่าจะมีปรากฏการณ์แปลกที่เกี่ยวข้องกับทะเลสาบแห่งนี้เลย มันจะเป็นไปได้หรือไม่ที่น้ำจะเหือดหายไปภายในเวลาเพียงแค่สองเดือน ซึ่งตามปกติของวิธีการทางธรรมชาติ น้ำก็อาจจะแค่แห้งเหือดไปตามอุณหภูมิ แต่มันก็เป็นเพียงน้อยนิด มันไม่มีทางที่จะลดฮวบลงจนเหลือแค่ก้นทะเลสาบได้แบบนี้ ครั้งแรกที่เกิดเรื่องนี้ขึ้น คนคิดว่ามันเป็นเพียงแค่เรื่องกุขึ้นมา เรื่องหลอกลวง จนกระทั่งนักสำรวจได้เข้าไปสำรวจและถ่ายรูปทะเลสาบเอาไว้ ทุกคนก็ต้องตกตะลึง เมื่อภาพที่เห็นคือทะเลสาบที่เคยมีน้ำอยู่จนล้น กลับกลายเป็นเพียงหลุมแห้งๆขนาดใหญ่ ทิ้งไว้แค่เพียงก้อนน้ำแข็งและดินแห้งๆ มีรอยแยกเกรอะกรัง ขั้นแรกที่นักวิชาการคาดไว้ว่ามันน่าจะเหือดแห้งไปตามรอยแยกของแผ่นดิน แต่นั่นมันหมายความว่าในขณะนั้นจะต้องเกิดแผ่นดินไหวตามมา แต่ทุกคนยืนยันว่าในช่วงสองเดือนที่เกิดเหตุการณ์นั้น ไม่มีรายงานเกี่ยวกับแผ่นดินไหวเกิดขึ้นในบริเวณนั้นเลย หนึ่งในผู้เชี่ยวชาญด้านธารน้ำแข็ง แอนดรีส ริเวลา ได้อธิบายให้หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นว่า มันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงโดยฉับพลันโดยธรรมชาติ ซึ่งก่อให้เกิดการปฏิรูปภูมิประเทศเอง จึงทำให้น้ำในทะเลสาบเหือดแห้งไปเองตามธรรมชาติ แต่มันฟังดูไม่น่าเชื่อถือ สุดท้ายเมื่อไม่ได้รับการพิสูจน์ ทฤษฎีนี้ก็ถือว่าเป็นอันตกไป และในขณะนั้นหลายกลุ่มที่เชื่อถือเรื่องความลี้ลับอาถรรพ์ของภูตผีปีศาจ โดยเฉพาะคนในท้องถิ่นก็เชื่อว่ามันอาจจะเป็นลางร้ายมาจากฝีมือของปีศาจ และในกลุ่มที่เชื่อเรื่องจานบินมนุษย์ต่างดาวก็กลับเชื่อว่ามันน่าจะเป็นฝีมือของพวกยานต่างดาวที่แอบมาสูบน้ำไปเพื่อทำการทดลอง จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็เป็นเวลากว่าสิบปีแล้ว ยังไม่มีใครสามารถอธิบายถึงเรื่องราวนี้ได้อย่างกระจ่างชัด ยังหาคำตอบไม่ได้จนถึงทุกวันนี้